เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคย และในตอนนี้คุณก็ยังคงอยู่ในช่วงของกิจกรรม Worldwide Celebration กันนั่นเองนะในด่านของ REDZONE GT เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะสงสัยว่ามาทำอะไรต่อนะก็แน่นอนนะว่าในคลิปก่อนเนี่ยเราได้ผ่าน mission ของตัวร้าย 5 สีไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาต่อ mission ที่เหลือกันให้จบนั่นเองนะก็จะเป็น ตัวดี 5 สีแล้วก็จบใน 7 turn นั่นเองนะครับเราก็จะควบ2 mission ไปเลยก็แล้วกันนะเพราะว่ามันสามารถทำได้นั่นเองนะโดยทีมที่เราจะใช้ในการควบ mission เนี่ยก็หน้าตาประมาณนี้กันเลยก็แล้วกันนะก็เรียกได้ว่าเป็นทีมการนำของ 7 ปีแล้วก็ All Star GT นั่นเองนะก็อุดมไปด้วย 4 ปี ECA Full Power ECA Go GT แล้วก็ปังเดลที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใน GT แต่ก็ได้รับผล lead จาก GT นั่นเองนะเอ้ย 7 ปีสิอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับหน้าตาทีมก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าครบ 7 สีเลย เอ้ยไม่ใช่ 5 สีไม่ใช่ด่า 7 สีมณี7แสงนะมันคือทีมตัวดี 5 สีนะถึงกับว่าต้องตอกย้ำกันเลยทีเดียวว่าเราอยู่กันใน mission ตัวดี 5 สีแล้วก็จบใน 7 turn ด้วยนั่นเองฮะก็จะอธิบายแผนกันเลยก็แล้วกันนะฮะส่วนเรื่อง 5 สีนี่แน่นอนว่าเราครบแล้วส่วนเรื่องการจบใน 7 turn เนี้ยจะเป็นอะไรที่สำคัญมากที่สุดนะฮะก็แผนการของเราเลยก็คือ 1 7 ปี 2 ตัวจะต้องแยก role กันนะฮะแล้วก็ให้คู่กับ 4 ปีตัวใดตัวหนึ่งซึ่งผมจะแนะนำเลยว่าโก4เนี่ยควรจะออกมาใน turn ที่ 2 สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าโก4เนี่ยเมื่อมันออกมาใน turn ที่ 2 ใช่ไหมพอเราปราบไอ้ปลาดุกได้ใน turn 3 หรือก็ยังไงก็ได้ พอที่มันวนกลับมาที่โก4ครั้งหนึ่งมันก็จะเป็น turn ที่ 4ทำให้โก4เนี่ยสามารถใช้ Active Skill ได้นั่นเองนะครับทำให้เราทำ damage กับปลาดุกในร่าง 2 ได้ดีโคตรๆเลยนั่นเอง แถม 7 ปียังแปลงร่างได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแผนก็มีแค่นี้แหละที่เหลือก็ทำ damage แล้วก็ยิง Active Skill แล้วก็ item เราก็ใช้เป็น item ผีนะฮะเพราะว่าเราจะเอามาในการหลบร่างแดงแล้วก็ร่างสุดท้ายนั่นเองนะครับในร่างแรกเราจะไม่หลบอะไรเลย เราจะบวกด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนั่นเองนะซึ่งถ้าคุณเล่นทีมตามผมทีมนี้ได้ผมก็แนะนำให้ใส่ฟิล์มนี้มาด้วยก็จะดีมากๆนะเพราะว่าเป็นฟิล์มที่เสริมพลังในของฝั่ง GT ได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะก็ใส่ไปก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะฮะซึ่งนันนี้เราก็พูดขนาดนี้แล้วเราก็ต้องใส่นั่นเองนะครับผมก็อธิบายแผนไปตามที่บอกแล้วก็ไปลุยกันเลยก็แล้วกันนะสำหรับตัวดี 5 สีแล้วก็จบใน 7 turn เปิดมาก็หวังว่า roll จะโอเคอ่ะถือว่า roll อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอตัวเลยเพราะว่าเราได้โก4 ECA ไปอยู่ตรงนู้นและยังมีฟูพาอยู่ใกล้ๆด้วยนั่นเอง เราโดนอะไรดูซิว่าเราจะโดน seal หรือไม่ฟิล์มทำงานได้ Attack Defense เพิ่มอีก 10% โอเคนะน่าเสียดายที่ว่า 7 ปีของเราดันโดน seal นะเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องเก็บอะไรก็ได้เก็บไปนิดหน่อยพอแล้วก็เก็บตรงนี้แบบเต็มๆให้กับ Go GT ไปเลย เพื่อให้มันยิงแรงที่สุดเพราะอย่างน้อยคือมันชนะทางนั่นเอง ส่วนปังเนี่ยก็ให้มันลด Attack Defense นะดีไปที่ว่าโดนชีนิ้วสั่งตายในตัว 7 ปีนะเพราะตัว 7 ปีเราก็ตีไม่แรงแล้วเพราะเราโดน seal นะถือว่าซวยนิดนึงแต่ก็พอจะถึกทนกับปลาดุกตอนนี้ได้ แต่ข้อเสียคือเราจะทำ damage ช้าแล้วก็อาจจะจบใน 7 turn ไม่ได้นะโอเคโก GT ของเราก็แรงไปที่ 13 ล้านเลยเพราะเราเก็บบอลเยอะแล้วก็ได้ฟิล์มแล้วก็ได้ support จากปังเดลด้วยนั่นเอง ติดคีไปครึ่งหลอดเลยทีเดียว แรงแบบแรงสะใจกันเลยทีเดียว มาปังเดลก็จะทำการลด Attack Defense นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แนะนำว่าใส่กันมาก็ดีนะเพราะ support ได้แล้วก็ ลด attack ของปลาดุกได้นะ อย่างที่บอกมาในคลิปก่อนนะว่าเราสามารถ CC ปลาดุกในตอนแรกได้นั่นเองนะอ้าวรอบนี้เราไม่โดนซิลไม่โดนอะไรเลยนะมันก็คงจะหวังแค่ว่า ฟูพาวจะหลบได้หรือไม่ก็สวนได้สักอย่างหนึ่งก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็เชื่อมั่นใน 7 ปีของเพื่อนนะเพราะว่า 7 ปีของเพื่อนเรานั้นปลดทางมาจนดาวรุ้งเลยถือว่าเดือดเดือดสุดๆ แล้วก็ได้คู่ลิงที่เต็มประสิทธิภาพที่สุดเลยนั่นก็คือโก4นั่นเอง โอเค มาซัดเข้าไปอีก6ล้าน ถ้าตัวเพื่อนเบิ้ลสัก3ทีก็จะดีมากๆเลยนะ ถือว่าอวยและชมขนาดนี้แล้ววันนะนายก็คงจะต้องเบิ้ล3ทีให้เราแล้ว ตัวเพื่อนมันไม่ทรยศเรานะ ถือว่าดีกว่าตัวเราเยอะเลย <laughs> แล้วเราจะไปอวยตัวเพื่อนทำไมนึกว่าตัวเราก็ปลดทางมาด้วยนะ ไปซัดไปอีก แทบตาย เสร็จแล้วโก4เราก็จะกวาดมันไปทันทีทันใดเลย damage ที่9ล้าน7นะยังไม่ได้ support ใน turn หน้าก็จะได้ support จากปังเดลด้วยถือว่าดีมากๆเลยนั่นเอง มาเข้าสู่ turn ที่ 4 นะ พอเข้า turn ตรงนี้ปั๊บสิ่งที่ผมจะบอกเลยก็คือ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ให้กดผีไปเลย เพราะ turn นี้ลิงของเราไม่สามารถจะทนมือทนเท้ากับไอ้ปลาดุกได้นั่นเองนะ จะดีที่สุดเนี่ยผมก็อยากให้ลิง 7 ปีของเราได้ยิงท่าใหญ่นะเพื่อช่วยเสริมในเรื่อง damage ด้วย เพราะถ้าลิงไอ้คีเต็มเนี่ยมันก็จะตีทะลุสีด้วยนั่นเอง 6 ลูกโอเค ถือว่าเยอะสุดได้ 6 ลูก ไปตรงนี้ก็จะทำ damage ได้แบบว่าเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อย ก็หลบไปก่อนนะ แล้วรอบหน้าเนี่ยเราก็ค่อยแปลงร่างลิงของตัวเพื่อนเรา เบ เบไม่ขี้อ้ายเป็นยังดีเบเบิ้ลให้ก็ช่วยต่อเรื่อง damage ให้สักนิดนึงก็ดีแล้วล่ะ ขอติด cri ดีมากต่อมาตัวเราก็เพิ่งได้ stack เป็นครั้งแรกเลยนะ จริงๆ ถ้าพยายามโดนตีสักนิดสักหน่อยเพื่อให้เลือดลดต่ำกว่าครึ่งก็จะดีมากๆนะเพราะเราจะได้ยิง active ในช่วงล่างสุดท้ายด้วยก็จะดีมากๆเลยนั่นเอง มาจัดไป ตัวเราเนี่ยนะก็ถ้าตัวเพื่อนเบิ้ล3ทีแล้วตัวเราไม่เบิ้ล3มันก็จะรู้สึกแบบอายสักนิดไหมแบบเพื่อนเบิ้ลขนาดนั้นเลยอ่ะเห็นไหมต้องให้ด่าต้องให้ว่าต้องให้ดูดสักนิดนึงไม่ใช่อะไร turn แรกเราดันโดนซิลไงตัวเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ stack เท่าไหร่เดี๋ยวมันทำ damage ในช่วงท้ายไม่ค่อยดีเนาะ โอเคมา7ล้านตัวโก GT นี่ก็คงแค่หวังให้มันติด critical เท่านั้นเลย ติด cri นะลูกขอแค่นั้น เอ้ยไม่ cri น่าเสียดายนิดนึง โอเค พอเข้าในร่างแดงนะฮะก็อย่างที่บอกนะสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือยิง active ของลิงเข้าไปนะ เพราะว่าชนะทางแล้วก็ทำ damage ได้มหาศาลติด cri ด้วย ถือว่าดีโคตรๆเลย แล้วเราก็เอาลิงมาไว้ตรงนี้ไปซะ ให้ได้ยิงท่าใหญ่ก็โอเคแล้วว้าเสียบอลไปเยอะแฮะทำให้ลิง 7 ปีของเราก็เลยไม่ค่อยได้นี่ แปลงร่างลิง 7 ปีไปเลยนะครับเพื่อ ทำให้มันมี damage ที่ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องใช้ active พยายามเก็บ active เอาไว้ใช้ในรอบหน้าจะดีมากกว่า ลิงโดนก่อนไหมลิง4 ปีโดนไหมไม่โดนน่าเสียดายจริงถ้าโดนไม้ตายตรงนี้จะดีมากเลยมา4 ปียิงมาแล้ว10 ล้านนะสำหรับดาวรุ้งแล้วก็มี support แล้วก็อัดฟิล์มแบบจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยติด cri เข้าไปแทบตายโดนไม้ตายสักทีได้ไหมอยากเลือดน้อยสักทีนะชี้นิ้วสั่งตายแล้วจะไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นเหรอน่าเสียดายชะมัดนะโอเคตัวเพื่อนก็ยิง10 ล้านแล้วนะสะใจสุดๆได้พลังฟิล์มแล้วก็ support แล้วก็ stack ไป 2-3 ทีแล้วดีมากๆบาดุกก็ตายทันทีทันใดเลยนั่นเองนะ ถือว่า ดีมากๆเสร็จพอเรามาตรงนี้นะก็แน่นอนว่าเราก็อยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเราเสี่ยงตายสุดๆเราก็ยิงเบไปก่อนเลย1ดอกให้มันรู้ซะมั่งว่าเบเรายิงแรงโอเคเบเราติดคีนะเพราะฉะนั้นก็จะสบายสุดๆไปเลยต่อมาเราก็กดผีหลบไปเลยนะ ทีนี้ turn นี้เราก็จะปลอดภัยแล้วเราก็แปลงร่างลิงไปเลย ลิงก็ไม่ได้ท่าใหญ่น่าเสียดายได้อยู่โอเคมาตรงนี้ลิงก็จะได้ท่าใหญ่ด้วยแจ่มไปเลยทีนี้ลิงก็จะตีแรงแบบโคตรๆละ บอลฟ้าได้ไหมโอเค รอบหน้าลิงเราก็จะจัดหนักจัดเต็มได้อยู่ โอเคตอนนี้เราอยู่กันใน turn 5นะถ้า turn หน้าเรามาดีๆเราก็จะสามารถจบใน turn หน้าได้ทันทีทันใดเลย เพราะหนึ่งคือ turn หน้าเรามีตัวชนะทางอย่างโก GT ซ้ำเข้าไปอีกเราก็จะอัดแบบเต็ม steam ได้เลยทีเดียวนั่นเองนะตอนนี้ก็หวังแค่ว่าตัวเราเบิ้ลนะจริงๆไม่ต้องแปลงร่างก็ได้นะ <laughs> แปลงร่างทำไมหวังเท่นั่นแหละเบิ้ลเลยไม่เบิ้ลด้วยนะถือว่าน่าเสียดายนะจริงๆถ้าไม่อะไรเราไม่น่าแปลงร่างเลยนะถือว่าอันนี้เล่นพลาดนิดนึงก็แล้วกันเนาะเพราะผมก็ลืมไปว่าเราไม่ได้ยิง Active Skill แล้วเราจะไปแปลงร่างมันทำไมเนาะมา พอมารอบนี้เราก็อัดไปเลย Active Skill แบบเบิ่มๆปลาดุกก็ ใกล้จะตายแล้วนะโดนไป10 ล้านติดคริแล้วก็วางไปที่ตัวแรกไปเลย ยิงแบบจัดหนักไปที่ลิงอันนี้เลยโอ้โหแย่งบอลในตรงนั้นหมดแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงมันก็ตายก่อนที่จะมาถึงตรงนี้อยู่ดีนะ มาปลาดุกก็ตีเราไม่เข้าอยู่แล้วเนาะ สบายโอ้โหไปอีก10 ล้านซัดเข้าไปแบบหนอๆปลาดุกก็จะตายแบบทันควันเลยนะก็เท่ากับว่าตอนนี้เราก็จบใน6 turn ด้วยเพราะว่ามันไม่เต็ม7 turn ไงจบแบบว่องไวเลยแล้วก็ยังสามารถควบ mission ไปได้เป็นตัวดี5สีด้วยนั่นเองนะ โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าเล่นเร็วขนาดนี้เราจะใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาทีกันแล้วกันนะหลังจากที่เราอธิบายไปแล้วก็ใช้สูตรแล้วก็มีเล่นภาพไปนิดนึงดูซิว่าสรุปเวลาจะออกมาเป็นเท่าไหร่นะอ้าวสรุปช้าเฉยนะใช้เวลาไปทั้งหมด6นาที23นะก็ถือว่าเป็นการ speedrun ทีมใหม่ของผมไปเลยเราก็แคปจอไปด้วยนั่นเองนะก็เดี๋ยวแถมให้อีกสักนิดนึงแล้วกันก็อีกสักทีมนึงแล้วกันเล่นกันแบบขำๆสำหรับตัวดี5สีกันแล้วกันนะฮะไปต่อกันเลยในทีมที่2กันเลยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมก็มาต่อกันในทีมที่ 2 กันแล้วกันนะ โดยทีมที่ผมแนะนำก็จะเป็นทีมของโกแฟมนะ ซึ่งจริงๆไม่ต้องจัดตามขนาดนี้ก็ได้นะ คุณสามารถ จะเรียกยังไงอ่ะ adapt ทีมไปก็ได้นะสมมติว่าไปหยิบตัวจากซูเปอร์ไซย่ามาก็ได้นะ เพราะมันมีตัว 3 ปีอะไรต่างๆ ก็เอามาใส่ได้ด้วยนะ อีกอย่างหนึ่ง3 ปีก็เป็นถัง E ที่ดีคุณก็หยิบถัง E 2ตัวนั้นมาใส่ในทีมได้ดีโคตรๆเลยนั่นเองนะแต่รอบนี้เราจะมาในรูปแบบของโกแฟมเพราะว่าช่วงนี้อวยโกแฟมนั่นเองนะครับผมอ่ะลองมาคุยกันเรื่อง lead ก่อนเลยแล้วกันนะ lead เราก็จะใช้เป็นโกคูโกฮังนะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ lead ดีมากๆเลยเพราะว่านำโกแฟมแล้วก็ซูเปอร์ไซย่าที่ 170 ทั้งหมดเลย ซึ่งทีมเนี่ยมันก็เลย scope ใหญ่ไปเลยว่าซูเปอร์ไซย่าเนี่ยมันก็มีตัวแข็งแกร่งมากมายโกแฟมเจ๋งๆมากมาย และตัวมันเองก็เป็น lead 200 ให้ตัวเองได้ดีมากๆเลยนั่นเองฮะแถมไม้ตายเล็กเนี่ยยังมีโอกาสในการ stun ด้วยทำให้เราปลอดภัยจากปลาดุกในร่างแรกนั่นเองฮะและเมื่อสำคัญที่สุดเลยนะฮะเมื่อหมอนี่ยิงครบ 3 ครั้ง มันก็จะทำการสลับร่างเป็นโกฮัง ซึ่งความสามารถเฟี้ยวๆของโกฮังเนี่ยนั่นก็คือโกฮังสามารถสวนท่าไม้ตายที่เป็น cri blast ได้นั่นเองนะโดยโอกาสอยู่ที่ 70%ซึ่งปลาดุกเนี่ยมันจะมีโอกาสระเบิดไม่ใช่สิมีไม้ตายในร่าง 2 เป็น cri blast อยู่แล้วในร่างแดง และจะนับเขาดาว 3 2 1 ตุ้มตายในร่างสุดท้าย เราสามารถเอาโกฮังตรงนี้ไปรับตรงนั้นได้เพราะว่าโกฮังจะสวนได้นั่นเองนะต่อให้ไม่สวนโกฮังยังทนได้ด้วยนั่นเองนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ถ้าใครมีแล้วก็หยิบมาใช้ซะเถอะนะครับเพราะว่าอเนกประสงค์สุดๆไปแล้วแทงก็ได้ damage ก็ดีแถมยังสวนได้อีกต่างหากทำให้เราปลอดภัยนั่นเองนะครับตัวต่อมาก็ฮังเด็กนะเป็นอีกหนึ่งตัวละคร support ที่อวยนักอวยหนานะว่าเป็นตัวที่โคตรดีเลยในแง่ของมี passive ที่ดีมีการ support ที่เจ๋งมีไม้ตายที่ดี stack ก็ได้แล้วก็ active skill ที่ดีมากๆเลยนั่นเองซึ่ง active ไม่สิไม้ตายเนี่ยมันเจ๋งตรงไหนฮะไม้ตายของหมอนี่นั้นมีโอกาส stun เหมือนกันนะซึ่งถ้าหมอนี่โดนตีก่อนปั๊บมันก็จะการันตี stun ให้1 turn นะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าปลาดุกในร่างแรกเนี่ยเราสามารถ stun มันได้เพราะนั้นโกฮังก็จะช่วยในตรงนี้ได้ดีมากๆเลยบวกกับว่าเมื่อเราเลือดน้อย เราก็สามารถกด Active Skill เพื่อรีเลือดเสริมเข้ามาได้ด้วยนั่นเองอย่าลืมนะฮะว่าในด่านนี้การรีเลือดจาก Active จาก Passive จาก Link Skill อะไรสำคัญมากๆเพราะเราพก item ได้แค่ชิ้นเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งก็แนะนำว่าควรจะพกวิสไปนะเนาะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับโกฮังฮังกระบี่ฮะแน่นอนว่าไอหมอนี่อาจจะไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าตัวละครสีเขียวเนี่ยมันไม่ได้มีตัวดีๆมากมายที่จะมาอึดถึกทนไอปลาดุกนี้ได้ฮังกระบี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในด้านของการแทงนั่นเองนะก็เอามายืนในทีมได้ดีมากๆเลยเพราะเป็นสีเขียวตัวเดียวที่ทนด่านได้ดีมากๆในของทีมนี้เลยนั่นเอง ต่อมาก็โกจีเทียแน่นอนว่าเราก็ใช้เขาอย่างบ่อยนะเนื่องจากว่าเขาสามารถเปลี่ยนบอลได้แล้วก็ยิงปลาดุกแรงมากๆเลย ก็แค่นี้แหละครับผมความสำคัญของมันเปลี่ยนบอลไงเลี้ยงบอลแล้วก็ทำ damage มหาศาลอะไรอย่างนี้นะต่อมาก็โกเมกนะฮะก็เพิ่งได้ปลดทางมาก็เลยว่าจะเอามาเล่นกันสักหน่อยแล้วกันจริงๆควรจะใส่3ปีแล้วแต่ก็อยากเล่นโกเมกนั่นเองนะเพราะว่าทำ damage ได้ดี stack อะไรต่างๆได้แล้วก็พอจะมี Active Skill เวลาใช้เลือดน้อยได้ก็ลองไปวัดดวงกันดูก็แล้วกันนะก็ถ้าใครไม่มั่นใจในโกเมกก็แนะนำว่าใส่3ปีไปซะก็จะดีมากกว่านะเบจิโต้นะเบจิโต้โอเค ตัวสุดท้ายนะฮะก็เป็นโกคู LR ตัวฟรีนะหมอนี่ก็เป็น support ที่ดีแล้วก็มี Active Skill ที่ใช้งานได้โอเคเลยแล้วก็ยังชนกับปลาดุกในร่างแรกกับร่างสุดท้ายได้ดีมากๆซึ่งถ้าใครไม่โอเคกับการใส่ไอ้หมอนี่ก็ไปใส่3ปีเหมือนกันได้นะฮะก็ไอ้พวกนั้นก็สามารถรีเลือดให้อะไรต่างๆให้เราได้ดีมากๆอยู่แล้วด้วยนั่นเองปะก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็ฟิล์มที่แนะนำก็สำหรับใครที่จะเล่นตามก็ใส่ฟิล์มโกแฟมไปเลยก็ได้นะเพราะว่ามันจะทำให้เรามีพลังมากขึ้นเองซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นฟิล์มจากช่วงต้นแล้วว่าเราใช้ฟิล์มของ GT แล้วมันดุเดือดเพียงใดก็แล้วกันนะฮะอ่ะลุยกันเลยก็แล้วกันนะแผนคงไม่มีอะไรมากนะผมก็คงจะ แรกๆก็หวังว่าจะ stun เยอะๆแล้วก็ได้ stack defense ของฮังเด็กไปสักนิดสักหน่อยก็โอเค เปิดมาถือว่าได้ roll ที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะถ้าตัวละครต่างๆของเราไม่ stun ให้นะ เราโดนอะไรโดนอะไรนี่โดน seal หรือโดนล็อกเราดันโดนล็อกซะด้วยถือว่าซวยโคตรๆเลยแล้วไม่ได้ท่าไม้ตายด้วย น่าเสียดายสุดๆนะ defense ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่จะพอจะทนได้อยู่นิดนึงโดนดอกละแสนเท่านั้นเองไม่แรงเท่าไหร่เนาะ มาจัดมาเลยดอกละแสนของนายเราก็โดนชี้นิ้วสั่งตายยังไม่ทันเล่นให้โชว์กันเลยเนาะ เฮือโดนไปเลย400,000 600,000ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าคงจะไม่ได้แถมอะไรให้ดูกันแล้วก็เอาเป็นว่าแม่งเอ้ย เอาละฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสุดๆไปเลยนะเราก็เลยได้โชว์แค่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะเพราะเราดันโดนยิงดักหน้าทุกรอบไปเลยต้องขอประทานอภัยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะดูทีมอื่นนะฮะก็ไว้ค่อยเอามาแลกเปลี่ยนกันอีกทีกันแล้วกันนะแต่สำหรับใครที่อยากจะแชร์เทคนิคหรือแชร์ทีมที่ตัวเองเล่นแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ผ่านเนี่ยก็สามารถจัดหนักจัดเต็มกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยก็ได้นะครับผมหรือจะเอาไปลงในกลุ่มไม่ว่าจะกลุ่มฟ้ากลุ่มแดงกลุ่มเขียวต่างๆก็เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนๆที่ยังไม่สามารถผ่านกันได้ด้วยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะคอมมูของเราจะได้เดินหน้าไปต่อได้ถ้าทุกคนช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับผมก็จบกันไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ให้ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ